ผมสวัสดีครับ เตรียมพร้อมแล้วนะ ขนของขึ้นเรียบร้อย โอ้ ครับผมนี่มาพบกับบรรยากาศยามเช้านะครับ เตรียมตัวออกเดินทาง ไปครั้งนี้ระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ระยะทางไม่ไกลนะ ระยะทางแค่150กว่ากิโล <coughs> ปวดแขวตาเศร้าผมครับ โอ้ย ปวดแขวตาเศร้าผมเนาะ นี่ครับ นี่คือขบวนรถที่ จะไปช่วยน้ำท่วมนะครับ ที่จังหวัดมหาสารคาม อันนี้รถลุง รถจ่าเอ็ม นะครับบรรยากาศนะครับยามเช้า นี่ยูทูบเบอร์ เอา พวกเจ้าจะไปชุมนุมกันอยู่ไสครับ
อ้าวแอดซิดมาแล้วบัดเนี่ย
พวกเจ้าจะไปชุมนุมกันอยู่ไสครับ
ใช่เราไปชุมนุมอยู่ที่มหาสารคาม
เออ นี่รถ จ้า ทำไมแต่งตัวไม่เรียบร้อยครับ
ผมมีประสบการณ์มาแล้ว
ฮะ
ใช่
ทำไมแต่งตัวไม่เรียบร้อยครับ
มันต้องลุยครับมันต้องลุย
ทำไมแต่งตัวไม่เรียบร้อย เดี๋ยวบอกผู้พันเลยผู้
มันต้องลุยเราไปงานลุยครับ
พันผมไปไหน
เราไปงานลุยเราไม่ได้ไปงานราตรี
ฮะ สรุปเป็นจ่าหรือเป็นผู้พัน
อันนั้นผู้พัน
ลูกน้องชุดไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะนั่นอันนั้นนายพัน
อ๋อ ผู้พันโอเค
ผมถามหานายพันผม
เออนึกว่าถามหาอีกคน
เนี่ยจ่า นายพันผมไปไหนแล้วเมื่อกี้เดินมาแวบ
อยู่นี่นายพันนนหลบอยู่ตรงนั้นน่ะหลบเจ้า
ๆนายพัน
ย่านเจ้าย่อง
นายพัน มานี่มานี่มานี่
โอ้มันมีบท
มาจัดการจ่ายผมหน่อยเร็ว
ด้วย ฝากดูแลด้วยนะถ้าหากตกน้ำฝากดูแลด้วยนะ
เรียกนายพัน
คนนี้เหรอ
นายพันมาแล้ว
นายพัน
ครับ
จัดการให้แต่งตัวไม่เรียบร้อย
นะ
จัดการแต่งตัวไม่เรียบร้อยอ่ะ
โอ้โหภาพเด็ดของ
เอา เป็นจังไหน บอกให้จัดการไหม
ก็เขารักกันทำยังไงล่ะ
เอาอีกเอาอีก
โอ้คนได้อันนี้มาใส่วะ ของคุณได้หลายครับ
เพื่อโอ้ไปซื้อเอาอยู่อันนี้เด้โฮมโปรเด้
มา
เออ
สารพัดประโยชน์นะท่าน เจ๋วเลยเจ๋วเลย มันมานี่อันนี้ก็ไว้หายใจเนี่ย
โอ้ยอันนี้ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยใช่ไหมพี่พันธุ์
เออ
ก็
ซื้อเอาที่ไอ้ไทยเอียก่อโกบอนเฮา
ครับผม
วันนั้นที่ไปซื้อโกบอนเฮาด้วยกันเนี่ย
ถ้าถึงนี่ไม่เปียกแต่ถ้าขึ้นนี่เปียกครับเอาไว้หายใจครับ
เอาไว้หายใจ โอ้ย เนี่ยจ่าเอ็มก็ตาดีดีนะ
นะมันว่าอยู่นาน มาได้เพราะว่าทางนี้มันจัดการ
ผมมาจัดการผม
ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
วิ่งหนีวิ่ง
ไอ้นั่นมาเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวรถไปเองเนาะ
พี่พันวิ่งหนีแอดทิตนะคะ
มา
สะดวกกว่า สะดวกกว่านะจับจ่ายกว่าเพราะว่า ถ่ายคลิป
จัดไปจัดไป จะให้โจไปโจ ไอ้ห้องก็ได้ ฮะ ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไป ไม่ได้ไปไม่กล้าถามไม่ได้ไปหรอก
นั่นมีค่าตกอีก มันแปลกๆอ่ะ
แย่ของแย่ แล้วผมสืบประวัติกัน
ปวดแขวเจ้าบ่ต้องมาหัวเราะเยาะเย้ยข่อยปวดแขวอยู่
เครียดแล้ว
ลุงก็ บ่ ข่อยสิย่างไปเอา
วันนี้นายก็ไปอีกด้วยนายก็ไปด้วย
ข่อยสิย่างไปเอา ฮะ เออย่างเอา ครับลุงก็กำลังออกมาแล้วนะครับผม โอ้ภาษา150กว่าเอง
อ๋อคุณตามเข้าไปเหรอ
นะครับก็อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ
ตามเข้าไป
หานายพลนายพันกำลังไปหานายพลตอนนี้
เต็มหน้าบ้าน จะนับให้นะครับ
ออกไปแล้วครับ ไปแล้วจ่าเอ็ม เตรียมพร้อมนะครับ
ทุกคนหน้าตาแจ่มใสกันทุกคน
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับหน้าบ้าน เนาะ ลุงก็ถอยรถออกมาแล้ว อันนี้เตรียมตัวออกเดินทางกันนะครับผม ผู้ใดขึ้นรถท่านอีกในบัดนี้
หนึ่งไปเด้
ไปไหน เจ้าจิไปไหน ไปเอากล้อง
ขออนุญาตครับท่าน
ครับเอา
เอากล้อง
จัดขึ้นแล้วนะครับจัดขึ้น ครับมีคน นะครับ
ต้นหักต้นหักต้นหักคือว่ามันหัวย่องหน้าเถอะ
คือบ่เข้ายามคือบ่เข้ายาม
เขาย่างเนี่ยเขาย่างเลยเหรอ
คือบ่เข้ายามบ่นี่
เขาเวียนยามเนี่ย
น้องพลอยไม่ไปเหรอลูก
เอามันเต็มหมดรถน่ะ
เริ่มปวดแขวขึ้นมาอีกแล้ว เริ่มปวดแขวมาอีกแล้วว่าไปอีกแล้ว <laughs> ปวดแขว
ไอ้ครับ
ฮะ
ไอ้อารมณ์พี่ไปไหม
ฮะบ่ไปแล้ว
เอาคือว่าของฉัน
ปวดแขว
ถ้าไอ้ไปมาแล้วงานนะ
เออ <laughs> ปวดแขว
เพราะเอาพี่ไปลุยน้ำนะ
มาฮะ
<laughs> เอาสรุปเอารถไปป่ะ ของไง
มันรู้กันเบิ่งกัน
ได้ไม่เอาไปเอาคันนี้ไป
เบิ่งคนกัน
อ๋อ พี่ได้เตรียมความพร้อมนะ
เออ
เรือนั่นไหน
เอาไปลงมา
เออเอาโอเคครับผมจะได้เตรียมให้นะ ไปวันนี้คันไหนจะมาทำก่อน ป้ายไว้นี่
ป้ายอยู่ไส ป้ายอยู่ไส
ป้ายไว้นี่ที่เพิ่นไปทำอยู่นะที่ว่านั่น
อยู่ไส
เจ้าแล้วเดี๋ยว
เออ
ครับทำด้วย
ลุงไปเอาป้ายปะ ลุงไปเอาป้ายปะ
ป้ายหยัง
ป้ายไวนิลของพระอาจารย์
เพิ่นเอาไปเด้ป้าย
รถหกล้อไปปะ
ยังฟังพงอันนั้น
อ๋อ
ไม่ได้ขึ้นหรือยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ฮะ
ขึ้นแล้ว
ใช่
ขึ้นเรื่องนี้นะ นะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสวัสดีครับ